สาธุอ่ะ
ของที่มาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทำอาหารเลี้ยงไปแล้วจะสองตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วก็เช้านี้มาค้างค่ะ
ทำอาหารไปแล้ว เอามาค้าง ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ตอนมีพัฒนาศักดิ์เรือนแสงจงรักเรือนแสง
เรืองแสง
เมื่อกี้จิราพรที่ไม่อยู่พอดีไปอยู่ในครัวว่านึกว่ายังไม่รู้จิราพรศรีวันดีเป็นครูนะ
ชื่ออะไรจ๊ะ เป็นครู
ค่ะ
มาจาก
จากเอ่อคือเป็นครูของการศึกษาพิเศษสำหรับคนพิการแต่ว่าไปสอนอยู่ในโรงพยาบาล
มาจากไหนมาจากไหน
ก็ มาจากกรุงเทพ
เออ
กรุงเทพ
วันวันนี้เอาอะไรมา
ก็มีข้าวสารมีน้ำตาลค่ะ
อันนี้จะมีข้าวสาร
ข้าวสารน้ำตาลน้ำมัน
น้ำมัน แล้วก็พวกซอส
น้ำมันแล้วก็ซอส
อ่า
ค่ะ
แล้วก็อาหารส่วนที่เราทำไปแล้ว
เป็นของที่ มีประโยชน์แล้วก็ทำทานไปแล้วด้วยมาค้างนะคะขอให้ร่ำรวยมีทรัพย์ไม่ฝืดเคืองคิดหวังอะไรให้ได้ทุกอย่างโรคภัยไข้เจ็บหายหมดวันนี้นะคะสาธุ
ทำมาทานแล้วก็ร่วมซื้อ
หนังสือใช่ไหมจ๊ะ
ร่วมร่วมเงินช่วยสร้างพวกวัสดุ
ค่ะ
พีระมิด
เมื่อวานสร้างไปแล้วสองพัน
ค่ะ
ค่าอาหารหนึ่งพัน
ค่ะ
วันนี้มีขนม
ขนม
เสื้อผ้า แล้วก็ขนมเป็นถังๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอย่างอื่นไหมคะ
ของชงหมดเลยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นพวกไมโลวันตินอาหารแห้งจ้ะขออนุโมทนาบุญนะคะให้ร่ำรวยมีทรัพย์ไม่ฝืดเคืองให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหายเจ็บป่วย
อันนี้พาน
อุปสรรคอะไรก็ขอให้หายให้ถึงซึ่งนิพพาน
สาธุ
สาธุ อ่า อ้าวต่อขึ้นแล้ว
ขนมปังไส้สังขยา
โอ้ต้องทานกัน
จากอุทัยธานี
กันเลยเนาะโอ้โหเยอะแยะเลย
ครับ นี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะขอให้ร่ำรวยมีทรัพย์ไม่ฝืดเคืองนะคะโรคภัยไข้เจ็บให้หาย
สังขยา แล้วก็มีต้นไม้ ต้นมะลิ
โอ้ต้นมะลิ
ครับ แล้วก็ต้นทับทิม
ทับทิม ค่ะ อ่าแล้วก็โอวัลติน
แล้วก็ โอวัลติน
คราวที่แล้วอาจารย์ก็เอามาห้าถุงนะยังไม่หมดเลย
ครับแล้วก็มีน้ำ
น้ำดื่มเยอะแยะเลย
ครับ สิบโหล
โอ้ยขอให้รวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นให้หายทุกโรคเอาหายเลยเป็นอะไรมาให้หายหมดเลยนะคะกาญจนานามสกุลอะไรลูก
บุทาค่ะ
บุตรทาเคยมาแล้วใช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอทำไมหน้าเราคุ้นกันจังเลย
ดูอาจารย์มาเป็นปีแล้วค่ะ แต่ไม่เคยมาหา
เหรอคะ ชื่อนุสราโกจินอกค่ะ
ชื่อชื่อจรูนโกจิโนครับ
ชื่ออะไรนะ
จรูนโกจิโน
จรูนโกจินอกมาครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครั้งที่แล้วมาที่ที่แล้วใช่ไหมคะวันนี้เอาอะไรมาคะ
อุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำ
อ่ะยกไปเลยค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำสบู่แปรงขัดห้องน้ำนะคะแปรงซักผ้า น้ำยาล้างจานค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออำนวยชีวพฤกษ์ครับ
ชีวเพชร
ชีวพฤกษ์
ชีวพฤกษ์เนี่ยคะ ค่ะมาจากไหนคะ
มาจากจังหวัดชัยนาทครับ
มาครั้งแรกเหรอคะ
มาครั้งแรกครับ
แล้วใครแนะนำมาคะ
ก็ มีเพื่อนของเพื่อนอีกทีนะครับ
ไม่เคยดูทีวีเหรอคะ
ดูทีวีนี่มาดูหลังจากที่ทราบแล้วแล้วก็มาเปิดดูจากเน็ต
จากเว็บไซต์นะคะ
จากเว็บไซต์
ค่ะวันนี้เอาอะไรมาคะ
อันนี้เอาเอาหม้อหุงข้าวมาครับ
หม้อหุงข้าวใบใหญ่ค่ะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวจะได้ประกาศเลยว่าตอนนี้หม้อเนี่ยขอพักไว้ก่อน ได้หม้อเยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่มีข้าว
ขอร่วมบุญครับ
ขอร่วมบุญด้วยปัจจัยเท่าไหร่คะ
อะไรนะห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทก็ขอให้ได้มาห้าร้อยล้านนะคะ ขออนุโมทนาค่ะ ค่ะเชิญค่ะ อ่าชื่ออะไรจ๊ะ
สมยศสมถะธัญการครับ
นามสกุลเลยนะ
สมถะธัญการ
สมถะธัญการมาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครับ ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองวันนี้เอาอะไรมาคะ
วันนี้เอาจานมาร้อยใบชามร้อยใบ
ค่ะ
แล้วก็แก้วน้ำสิบโหล
ค่ะ
แล้วก็ช้อนส้อมสิบโหล
ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะค่ะขอรับแล้วก็ขอวางนะคะเดี๋ยวต้องถามก่อนครั้งที่แล้วเป็นอะไรมาคะ
หนัก หนัก ครั้งที่แล้วปวดหลังครับแล้วก็มาขุดต่อแล้วก็หาย
หายเลยครั้งที่แล้วขุดกี่คนคะ
ครับ เป็นสิบครับเยอะ
เป็นสิบ
ครับ
รวมกับพระด้วยป่ะ
ใช่ครับ
พระก็หายทุกโรค
หายครับ
ค่ะต่อ
วันนี้ก็จะมาบริจาคสร้างพีระมิดหนึ่งองค์ครับหนึ่งหมื่น
สัญญาไว้หรือว่าคิดทำเอง
ก็ที่อาจารย์บอกครั้งที่แล้วให้ทำบุญเก้าสิบเก้า
ค่ะ
ก็ทั้งหมดก็ หนึ่งหมื่นเลยทำบุญ
ให้ทำบุญเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ชื่อนุสลาโกจินอกค่ะ
รุสลาโกจินอกเคยมาแล้วนะคะเอาอะไรมาคะวันนี้
มีมีหมอนเก้าลูกอะค่ะ
หมอนเก้า
ค่ะ แล้วก็อันนี้ของสามีเป็นเสื้อผ้า
ชื่ออะไรคะ
จรูญโกจิโน่ครับ
จรุนโกจินอกมาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่คะครั้งที่สามนะคะวันนี้อาจารย์เอาอะไรมาคะกระติกน้ำแข็ง
ค่ะ
แล้วนี่อะไรคะเสื่อ
อันนี้เสือของพี่ชาย
ค่ะพี่ชายชื่ออะไรคะ
นายสราวุธ มาศรีครับ
สราวุธมาศศรีนะคะ คุณแม่ฝากมาค่ะขออนุโมทนาค่ะ
หกร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ่าอนุโมทนาค่ะ
เสรีครับ
นามสกุล
อรุณพินโยพลครับ
มาจากไหนคะ
สมุทรปราการครับ
ค่ะเอาอะไรมาคะวันนี้
เอาน้ำครับ
น้ำมา
อะไรครับ
แล้วก็ปัจจัยหนึ่งร้อยล้าน
ครับ ครับ
ค่ะอนุโมทนาค่ะน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างจานขออนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัย
เจริญสุริยะเรืองจิตค่ะ
เจริญสุริยะรวงกิจมาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ ครั้งที่สิบแล้วล่ะค่ะ
ครั้งที่สิบทำไมมาบ่อยจัง
ค่ะในยอดวงใหญ่
ในยอดวงใหญ่
แล้วก็นสเก
ของอยู่ข้างนอก
นสเกตแก้วกุมารทองค่ะ
ค่ะเอาอะไรมาคะ
สาม เอาเสียมมาสี่อันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เออฝานสามอัน
ค่ะ
ถังหิ้วปูนสิบสองใบ
ค่ะ
เกียงกับ ที่ตักปูนหนึ่งอัน
ค่ะ
ดอกบัวสองต้น
ค่ะ
ดอกเข็มหกต้น
ค่ะ
ถังพลาสติก
ค่ะ
สองใหญ่สองใบ
ค่ะ
ถุงดำห้าใบ
ค่ะ คาถา
คาถาคุ้มกันสามร้อย
สามร้อยอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
แล้วมาสิบครั้งเนี่ยมีอะไรดีขึ้นบ้างไหม
ดีหมดทุกอย่างค่ะ
มีอะไรบ้างเราลองเล่ามาสิ
โรคภัยก็ปวดขาปวดเข่าก็หายดีปวดไหล่ก็หาย ริดดวงก็หายไทรอยด์ก็หาย
ค่ะ
สะเก็ดเงินสะเก็ดทองก็หาย หายทุกอย่างเจ็ดแปดโรคหายหมดเจ้าค่ะอยู่ดีมีสุขแล้วเจ้าค่ะ
หายหมด
มาก็ไม่ได้เคยคุยกับอาจารย์ตั้งหกเจ็ดครั้งจนหายหมดแล้วถึงได้คุยกับอาจารย์เพราะอาจารย์แนะนำใครคนไหนก็เราก็เก็บเก็บปฏิบัติเอา
ค่ะ ทำตาม
แล้วก็นึกกรรมของเราให้ได้ แล้วจะหายนึกกรรมของเราไม่ได้ไม่หาย
อ่า
จะเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทองในคันมาเป็นสิบสิบปีรักษาไปเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่หายแต่มาหายตรงนี้ค่ะ ยานี่ห่อมาไม่รู้กี่โรคไม่วันไม่ใช่วันละโรควันละร้อยแปดโรคแต่เอามาทิ้งตรงนี้หมดหายหมดอาจารย์สอนอะไรดีหมดทุกอย่างปฏิบัติตามแล้วใครจะพ้นทุกทุกคนเจ้าค่ะ
สาธุ วิสรุตยิ้มฤทธิ์อายุสี่สิบปีมาจาก
ครับ กรุงเทพครับ
พูดดังๆพูดดังๆ
หนองแขม อ่ากรุงเทพครับหนองแขมครับ
เอ อพูดให้ฉะฉานอย่าอ้อมแอมโรค
ครับผม
ภัยไข้เจ็บปัญหามันจะได้คลี่คลายอ้าววันนี้มาหาเนี่ยมีเรื่องอะไรคะเนี่ยลายมืออ่านยากมากเลย
<laughs> ก็จะมาทำร่วมสร้างพีระมิดด้วย
ค่ะ
ก็คือไม่มีคออักเสบแล้วก็จะจะเป็นไข้เป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับต่อมทอนซิลอักเสบ
อืมอืมอืม
คล้ายๆอย่างเงี้ยครับต้องทานยาวนไปวนมาทุกเดือนทุกเดือนเงี้ยทานหาย
เป็นเป็นปีแล้ว
ครับแต่เริ่มเริ่มดีขึ้นหลังหลังคือหลังพ้นปีใหม่มาเนี่ยปีใหม่ไทยเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ก็เริ่มเริ่มเป็นน้อยลงแต่ปีที่แล้วนี่เป็นตลอดแต่ก็ยังยังมีเป็นบ้าง
ไม่มีอาการมากี่วันแล้วก่อนมาเนี่ย
หลังจากทานยาหมดไปฮะก็ประมาณ น่าจะประมาณอาทิตย์กว่าอาทิตย์กว่า
แล้วจะรู้ได้ไงว่าการบำบัดได้ผลหรือไม่
<coughs> ทีนี้มีเรื่องอื่นด้วยก็มีมีปวดหลังผมไม่ได้เขียนเพิ่มมาดี มีปวดปวด
ไม่ได้ไม่เขียนไม่ได้ เอาเฉพาะที่เขียน
ครับ